นเก็อนตสำหรับทั้งสามนะเขาบอกนะแต่ที่อื่นเราก็ไม่รู้เหมือนกันต้องไปดูที่เขาป้ายเขาเขียนว่าเขาไปที่ไหนไเ,อเยอะแล้วแต่ตอนนี้เราไปโนละที่กันอะไว่าจะเราไปโพละทันเราก็ไม่รู้

Sí.